ความสัมพันธ์ทางการค้าและการเมืองระหว่างเวียดนามกับจีน ความสัมพันธ์ทางการค้า เวียดนามและจีนมีความสัมพันธ์ทางการค้าที่แน่นแฟ้น เนื่องจากจีนเป็นคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดของเวียดนาม ในด้านการนำเข้าและการส่งออก การส่งออกของเวียดนามไปจีนมีสินค้าเกษตร อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และสินค้าเทคโนโลยี การนำเข้าจากจีน เวียดนามนำสินค้าอุตสาหกรรม วัตถุดิบการผลิต และสินค้าสำเร็จรูปจำนวนมาก เวียดนามและจีนยังมีข้อตกลงทางเศรษฐกิจ คือ อาร์ ซี อี พี Regional Comprehensive Economic Partnership ซึ่งเป็นข้อตกลงการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทำให้การค้าระหว่างสองประเทศขยายตัวได้ง่ายขึ้น ความสัมพันธ์ทางการเมือง แม้ว่าจะมีความร่วมมือทางเศรษฐกิจ แต่เวียดนามกับจีนมีความตึงเครียดทางการเมืองในบางประเด็น อย่างข้อพิพาททะเลจีนใต้ เวียดนามและจีนมีความขัดแย้งเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตยเหนือหมู่เกาะพาราเซล และหมู่เกาะสเปรตลี ซึ่งทำให้เกิดความตึงตึงเครียด นโยบายของจีนในภูมิภาค เวียดนามมีความกังวลเกี่ยวกับอิทธิพลของจีนในอาเซียน และพยายามรักษาความเป็นอิสระทางการเมือง แม้ว่าทั้งสองประเทศจะปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์ก็ตาม ความร่วมมือทางการทูต แม้จะมีข้อพิพาท แต่จีนและเวียดนามยังมีการเจรจาระดับสูงบ่อยครั้ง และพยายามสร้างความร่วมมือในด้านต่างๆ ความท้าทายและอนาคต เวียดนามพยายามลดการพึ่งพาจีนทางเศรษฐกิจ โดยขยายความร่วมมือกับสหรัฐและสหภาพยุโรป ความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ยังเป็นปัจจัยสำคัญที่กระทบความอาจกระทบความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ อย่างไรก็ตาม การค้าที่ยังคงเติบโตต่อไป ทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องพยายามรักษาสมดุลระหว่างความร่วมมือและการแข่งขัน โดยรวมแล้ว เวียดนามและจีนมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ทั้งในเชิงความร่วมมือทางเศรษฐกิจ และความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์
ปัจจัยที่มีผลต่อเศรษฐกิจของเวียดนาม ปัจจัยด้านการเมือง เสถียรภาพทางการเมือง เวียดนามมีเสถียรภาพสูงจากการปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์ แต่ความควบคุมของรัฐบาลอาจจำกัดความยืดหยุ่นของเศรษฐกิจ นโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลมีการปฏิรูปเศรษฐกิจตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มุ่งเน้นการลงทุนจากต่างประเทศ พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และส่งเสริมการส่งออก ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เป็นสมาชิกองค์กรระหว่างประเทศ และข้อตกลงการค้าเสรี เช่น พี ที พี พี อาร์ ซี อี พี และได้รับประโยชน์จากสงครามการค้าสหรัฐกับจีน กฎหมายและคอร์รัปชัน แม้จะมีการปฏิรูปกฎหมายเพื่อดึงดูดนักลงทุน แต่ปัญหาคอร์รัปชันยังเป็นอุปสรรคสำคัญ สถานการณ์ความมั่นคง ข้อพิพาทในทะเลจีนใต้อาจกระทบเศรษฐกิจ แต่ความสงบภายในประเทศช่วยดึงดูดปัจจัยที่มีผลต่อเศรษฐกิจของเวียดนาม ปัจจัยด้านสังคม โครงสร้างประชากรและแรงงานเวียดนามอยู่ในช่วงประชากรทอง มีแรงงานจำนวนมากและค่าแรงแข่งขันได้ แต่ยังขาดแรงงานทักษะสูง การศึกษาและพัฒนาทักษะแรงงาน ระบบการศึกษาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะด้านสเต็ม แต่ยังต้องปรับปรุงทักษะภาษาอังกฤษและความคิดสร้างสรรค์ ระดับรายได้และกำลังซื้อรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ตลาดผู้บริโภคขยายตัว และกระตุ้นความต้องการสินค้าและบริการระดับสูง พฤติกรรมผู้บริโภคคนรุ่นใหม่เปิดรับเทคโนโลยี และใช้บริการดิจิทัลมากขึ้น เช่น อีคอมเมิร์ซ ฟินเทค และบริการดิลิเวอรี่ การพัฒนาเมือง เมืองใหญ่เป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจ แต่เผชิญปัญหาความแออัด รัฐบาลพยายามกระจายการพัฒนาไปยังเมืองรอง สาธารณสุขและคุณภาพชีวิต ระบบสาธารณสุขพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่ปัญหามลพิษทางอากาศและน้ำยังเป็นอุปสรรคต่อคุณภาพชีวิตและการลงทุน
เวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการเปิดเสรีทางการค้าอย่างกว้างขวาง โดยเข้าร่วมข้อตกลงการค้าเสรีสำคัญ ซึ่งช่วยลดกำแพงภาษีส่งเสริมการส่งออก และดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมหลัก เช่น สิ่งทอ อิเล็กทรอนิกส์ และอาหารทะเล การเปิดเสรีการค้าทำให้เวียดนามมีการเติบโตของการส่งออกมากขึ้น บริษัทข้ามชาติเข้ามาลงทุนมากขึ้น ส่งผลให้เทคโนโลยีและมาตรฐานการผลิตพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้รายได้ของประชาชนเพิ่มขึ้น ส่งเสริมคุณภาพชีวิตและการเจริญเติบโตของธุรกิจขนาดเล็ก อย่างไรก็ตาม เวียดนามต้องเผชิญกับความท้าทาย เช่น การแข่งขันที่สูงขึ้น ความเสี่ยงจากเศรษฐกิจโลก และการพึ่งพาการลงทุนจากต่างชาติ ดังนั้น เวียดนามจำเป็นต้องพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศให้แข็งแกร่งเพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงในอนาคต การเปิดเสรีทางการค้าทำให้เศรษฐกิจเวียดนามเติบโตอย่างรวดเร็ว แต่ก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับความท้าทาย เพื่อให้สามารถพัฒนาอย่างยั่งยืนและระยะยาว
เวียดนามดำเนินนโยบายดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หนึ่ง การปรับปรุงกฎหมายและระเบียบข้อบังคับนะครับ เวียดนามได้ปรับปรุงกฎหมายการลงทุนในการค้าให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากลนะครับ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการลงทุนจากต่างประเทศ รวมถึงการจัดตั้งหน่วยงานของรัฐเพื่อประสานงานและสนับสนุนการลงทุน สอง สิทธิประโยชน์ทางภาษีและสิ่งจูงใจนะครับ รัฐบาลเวียดนามให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีแก่ผู้ลงทุนในสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เช่นนะครับ การยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นระยะเวลา สี่ ปี และลดภาษีร้อยละ ห้าสิบ ใน เก้า ปีถัดมานะ นอกจากนี้ยังมีการลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคลสำหรับการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษนะ และสาขาที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนก็จะมี เช่น การผลิตวัตถุดิบพลังงาน เทคโนโลยีขั้นสูง และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สาม การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ เวียดนามได้จัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษหลายแห่ง เพื่อส่งเสริมการลงทุนในสาขาต่างๆนะครับ เช่น เขตส่งออกจะเน้นการผลิตเพื่อส่งออก เขตอุตสาหกรรมจะเน้นการผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศ เขตเทคโนโลยีขั้นสูงนะครับ ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาเพื่อการผลิตสินค้าที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง นักลงทุนในเขตเหล่านี้จะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมนะครับ เช่น การลดหย่อนภาษีและการอำนวยสะดวก สี่ การคุ้มครองนักลงทุนและทรัพย์สินทางปัญญานะครับ รัฐบาลเวียดนามได้จัดทำข้อตกลงเพื่อส่งเสริมการคุ้มครองและการลงทุนนะครับ รวมถึงข้อตกลงเพื่อยกเว้นการเก็บภาษีซ้อนกับประเทศต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่นักลงทุนต่างชาตินะครับ นอกจากนี้ยังมีกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาที่ครอบคลุมการคุ้มครองสิทธิต่างๆ เช่น การออกแบบอุตสาหกรรม สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ และความลับทางการค้านะครับ ห้า การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และนวัตกรรม เวียดนามมุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และส่งเสริมนวัตกรรมนะครับ โดยมีนโยบายสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัล และการพัฒนาธุรกิจรูปแบบใหม่นะครับ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการลงทุนในสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ด้วยนโยบายเหล่านี้เวียดนามสามารถดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศได้อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เศรษฐกิจเติบโตและพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ
การส่งเสริมการค้าภายในอาเซียนของประเทศเวียดนาม เวียดนามเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงในอาเซียน โดยอาศัยการค้าและการลงทุนเป็นแรงขับเคลื่อนหลัก รัฐบาลมีนโยบายสนับสนุนการค้าเสรีและการเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานโลก ซึ่งช่วยให้เวียดนามกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตและการส่งออกที่สำคัญในภูมิภาค ข้อตกลงและความร่วมมือทางเศรษฐกิจ อาเซียนฟรีเทรดแอเรีย เอฟตา ลดภาษีศุลกากร และส่งเสริมการค้าเสรีภายในอาเซียน อาร์ ซี อี พี Regional Comprehensive Economic Partnership ขยายความร่วมมือทางการค้ากับประเทศนอกอาเซียน เช่น จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ซี พี ที พี พี Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership ส่งเสริมการค้ากับประเทศสมาชิกนอกอาเซียน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและโลจิสติกส์ พัฒนาท่าเรือสำคัญ เช่น ท่าเรือไฮฟองและดานัง เพื่อรองรับการขนส่งสินค้า ขยายเครือข่ายคมนาคม เช่น รถไฟความเร็วสูง และเส้นทางขนส่งข้ามพรมแดนกับไทย ลาว และกัมพูชา การดึงดูดการลงทุนจากอาเซียนให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีในเขตเศรษฐกิจพิเศษ นักลงทุนจากสิงคโปร์ ไทย และมาเลเซีย มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรม การส่งเสริมสินค้าและบริการของเวียดนามในอาเซียน ขยายตลาดสินค้าเกษตร เช่น ข้าว กาแฟ และอาหารทะเล ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เพิ่มการส่งออกอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และคมนาคมไปยังมาเลเซียและสิงคโปร์
บริหารความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับมหาอำนาจมีความซับซ้อน โดยประเทศเล็กต้องเผชิญกับมหาอำนาจ เวียดนาม โดยประเทศเล็กต้องเผชิญกับข้อจำกัดและความท้าทายต่างจากประเทศมหาอำนาจ ส่วนเวียดนามเป็นตัวอย่างของประเทศที่ต้องรักษาความสมดุลระหว่างประเทศจีนและสหรัฐอเมริกา ซึ่งต่างเป็นคู่ขัดแย้งของกันและกัน และต่างก็มีผลประโยชน์ร่วมกับเวียดนาม เวียดนามมีประวัติความขัดแย้งกับจีนมาอย่างยาวนาน และเคยเผชิญหน้ากับสหรัฐในช่วงสงครามเย็น อย่างไรก็ตามปัจจุบันทั้งสองประเทศเป็นมหาอำนาจที่เวียดนามไม่สามารถเพิกเฉยได้ ด้วยเหตุนี้เวียดนามจึงใช้นโยบายต่างประเทศแบบสามไม่ ได้แก่ หนึ่ง ไม่เป็นพันธมิตรทางทหารกับต่างชาติ ไม่ยอมให้มีฐานทัพต่างชาติในเวียดนาม และ สาม ไม่ร่วมมือกับชาติหนึ่งเพื่อต่อต้านอีกชาติหนึ่ง นโยบายนี้ช่วยให้เวียดนามรักษาความเป็นอิสระทางยุทธศาสตร์ ลดความเสี่ยงจากการถูกดึงเข้าสู่ความขัดแย้งของมหาอำนาจ และเพิ่มอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศ เวียดนามยังพัฒนาอำนาจทางทหารและขยายความร่วมมือในทางเศรษฐกิจ กับทั้งจีนและสหรัฐอเมริกาเพื่อรักษาความสมดุล จุดยืนแบบสามไม่ของเวียดนามทำให้ประเทศมีบทบาทสำคัญในดุลอำนาจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งอาจเป็นแนวทางที่น่าสนใจสำหรับคนสำหรับประเทศไทยในการบริหารความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคต
การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในเวียดนามมีด้วยกัน ห้า ช่วงนะครับ ก็คือ หนึ่ง ยุคสงครามและการรวมชาติ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เวียดนามประกาศเอกราชจากฝรั่งเศสในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และเอาชนะฝรั่งเศสในสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศถูกแบ่งเป็นเวียดนามเหนือโดยการปกครองโดยคอมมิวนิสต์ และเวียดนามใต้โดยประชาธิปไตย สงครามเวียดนามเกิดในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จบลงด้วยชัยชนะของเวียดนามเหนือ ทำให้ประเทศรวมเป็นหนึ่งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก สอง ยุคหลังสงครามและระบบคอมมิวนิสต์ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้ แปดสิบหก เวียดนามใช้ระบบเศรษฐกิจแบบรวมศูนย์ ส่งผลให้เกิดปัญหาขาดแคลนและเศรษฐกิจตกต่ำ ความขัดแย้งกับจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ทำให้ประเทศเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจหนักขึ้น สาม ยุคปฏิรูปเศรษฐกิจโดยเหมย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึงปัจจุบัน เริ่มปฏิรูประบบเศรษฐกิจ เปิดให้มีภาคเอกชนและการลงทุนจากต่างชาติ ผลักดันเศรษฐกิจแบบตลาด ควบคุมโดยรัฐบาล ส่งผลให้ จี ดี พี เติบโตอย่างรวดเร็ว สี่ การเมืองภายในพรรคคอมมิวนิสต์และการต่อต้านคอร์รัปชัน พรรคคอมมิวนิสต์นะครับยังเป็นผู้ปกครองหลัก แต่มีการเปลี่ยนแปลงผู้นำและแข่งขันภายในพรรค แต่ก็มีการปราบปรามการทุจริตอย่างเข้มงวด นำโดยเหงียนฟู้จอง ห้า ความท้าทายทางการเมืองในอนาคต ปัญหาคอร์รัปชันยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญ ประชาชนบางกลุ่มต้องการปฏิรูปการเมืองมากขึ้น เวียดนามก็ต้องรักษาสมดุลความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐครับ
การพัฒนาทางเศรษฐกิจของเวียดนามในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา การลดปัญหาความยากจนและค่าครองชีพสูง ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ เวียดนามได้แสดงให้เห็นถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจที่น่าประทับใจ พร้อมกับความพยายามในการลดปัญหาความยากจนและจัดการกับปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้น หนึ่ง การเติบโตทางเศรษฐกิจ เวียดนามมีอัตราการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ จี ดี พี ที่แข็งแกร่งตลอดช่วงปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ จี ดี พี เติบโตร้อยละ เจ็ดจุดศูนย์เก้า ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ร้อยละ หกจุดห้า นอกจากนี้กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ และธนาคารโลกคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจเวียดนามจะเติบโตเฉลี่ยร้อยละ หกถึงเจ็ด ต่อปีในอีก สิบ ปีข้างหน้า สอง การลดปัญหาความยากจน เวียดนามประสบความสำเร็จในการในอัตราลดความยากจนอย่างมีนัยสำคัญ โดยในปี สองพันสิบห้า อัตราความยากจนลดลงเหลือร้อยละ สี่จุดสองห้า จากร้อยละ สิบสี่จุดสอง ในปี สองพันสิบ รัฐบาลได้ดำเนินโครงการเป้าหมายแห่งชาติเกี่ยวกับการแก้ปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืนในช่วงปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบ โดยใช้เงินทุนกว่า สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อปรับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ของคนจน อย่างไรก็ตามยังมีครัวเรือนยากจนและเกือบยากจนเกือบ หนึ่งจุดหก ล้านครัวเรือน โดยเฉพาะในชุมชนห่างไกล สาม ค่าครองชีพและความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ แม้ว่าเวียดนามจะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่รวดเร็ว แต่ยังคงเผชิญกับปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและค่าครองชีพที่สูงขึ้นในปี สองพันยี่สิบ จังหวัดบิ่ญเซียงมีรายได้ต่อหัวรายเดือนสูงที่สุดในเวียดนาม โดยมีรายได้กว่า เจ็ด ล้านดง หรือประมาณ สามร้อยสองจุดเจ็ดสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อหัว สูงกว่าประชากรในนครโฮจิมินห์และกรุงฮานอย นอกจากนี้ประชากรในเขตเมืองรายได้ต่อหัวสูงกว่าประชากรในพื้นที่ชนบท หนึ่งจุดหก เท่า ความเหลื่อมล้ำดังกล่าวส่งผลให้เกิดการย้ายถิ่นฐานของประชากรเข้าสู่เมือง และความแตกต่างในเชิงเศรษฐกิจระดับภูมิภาค สี่ ความท้าทายและโอกาสในอนาคต แม้ว่าเวียดนามจะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่น่าประทับใจ แต่ยังคงเผชิญกับความท้าทาย เช่น ความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่ไม่แน่นอน และความจำเป็นในการพัฒนาทักษะแรงงานเพื่อรองรับการเติบโตอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีสูง อย่างไรก็ตาม ด้วยนโยบายที่มุ่งเน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการเปิดกว้างทางการค้า เวียดนามมีโอกาสที่จะเติบโตได้อย่างยั่งยืนในอนาคตครับ
ปัญหาความยากจนในเวียดนามครับ เวียดนามลดความยากจนสำเร็จด้วยเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วจากการลงทุนของต่างชาติ และการสร้างงาน รัฐบาลพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการศึกษาและสวัสดิการ พร้อมส่งเสริมธุรกิจขนาดเล็กและเอ่อเศรษฐกิจดิจิทัล ทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น ปัจจุบันอัตราความยากจนลดเหลือไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ และเวียดนามกำลังเข้าสู่ประเทศเอ่อที่มีรายได้ปานกลางอย่างมั่นคงครับ การลงทุนของชาวต่างชาติในเวียดนามครับ การลงทุนจากชาวต่างชาติ เอฟ ดี ไอ ในเวียดนามเติบโตเร็วโดยบริษัทชั้นชั้นนำ เช่น Samsung Apple และ Intel ตั้งฐานการผลิตที่นี่ รัฐบาลสนับสนุนด้วยสิทธิพิเศษ สิทธิพิเศษทางภาษีและข้อตกลงการค้าเสรี เวียดนามยังเป็นศูนย์กลางอีคอมเมิร์ซ ฟินเทค และ เอ ไอ แม้ เอฟ ดี ไอ ช่วยสร้างงานและขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่ยังมีความท้าทายด้านแรงงาน โครงสร้างพื้นฐาน อนาคตมุ่งเน้นเทคโนโลยีสีเขียวและเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อดึงดูดนักลงทุนให้มากขึ้นครับ